สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ จากช่องรายการดวงพยากรณ์วันนี้ค่ะ จะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 ราศีเกิด ประจำปี 2568 นะคะ เปิดปีใหม่วันนี้นะคะ ดวงชะตาของคนเกิดทั้ง 12 ราศีเกิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสิ่งที่ควรระมัดระวังค่ะในช่วงต้นปีนี้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมค่ะ ถึง 15 มกราคม ปี 2568 ดวงชะตานะคะของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามรับฟังกันนะคะ สำหรับราศีต่อไปนะคะเป็นลำดับของท่านที่เกิดราศีเมษค่ะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านอธิษฐานนะคะ ในสิ่งที่ปรารถนาค่ะ อาจารย์สับไพ่9ครั้งนะคะ เลือกไพ่12 ใบตามตำแหน่ง 12 ภพจากราศีค่ะ ถ้าพร้อมเริ่มนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 จากนั้นเลือกไพ่12 ใบค่ะคำทำนายนี้ค่ะเป็นคำทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะคะไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงชะตาของท่านใดหากว่าท่านใดรับฟังอยู่แล้วก็ต้องการดูดวงส่วนตัวจากวันเดือนปีเกิด หรือเวลาเกิดต่างๆ ก็สามารถสอบถามในเรื่องการดูดวงส่วนตัวมาได้ในช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ฝากในส่วนของอีบุ๊กนิดนึงนะคะ เป็นคำทำนายดวงชะตาปี 2568 ทั้งปีค่ะ อาจารย์ทำนายนะคะ ในแต่ละเดือนทั้งเรื่องของการงาน การเงินความรัก แล้วก็คำแนะนำต่างๆ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการแนวทาง หรือต้องการการวางแผนกับเรื่องราวต่างๆ ที่เข้ามาในดวงชะตาของตัวเองในแต่ละเดือน ในปี 2568 นะคะ สอบถามเรื่องอีบุ๊กมาได้เช่นกันค่ะ ในช่องทางต่างๆ ใต้คลิปนี้นะคะ โอเคค่ะ 12 ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าดวงชะตาชาวราศีเมษทิศทางคุณเป็นอย่างไรค่ะ ต้องบอกกันนะคะว่าชาวราศีเมษคุณเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟ เพราะฉะนั้นเรื่องไฟเนี่ยบอกแล้วค่ะว่าความอารมณ์ใจร้อนเนาะโกรธง่ายหายโกรธเร็วเป็นคนคิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วค่ะ แล้วก็เก่งในเรื่องการใช้คำพูดสื่อสารเจรจา นี่คือจุดเด่นของธาตุไฟเนาะส่วนไพ่ประจำราศีคือไพ่ จักรพรรดินะคะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าชาวราศีเมษเนี่ยมีความเป็นผู้นำสูง เชื่อมั่นในตนเอง กล้าคิดกล้าตัดสินใจ แล้วก็เป็นคนที่มีความรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัวเองนั้นได้เลือกเสมอค่ะนี่ความเป็นชาวราศีเมษที่เป็นไพ่ประจำราศีแล้วก็ธาตุกำเนิดเลยนะคะ ส่วนหน้าไพ่นี้ที่อาจารย์เรียงนะอาจารย์เรียงแถวบน 6 แถวล่าง 6 ตามตำแหน่ง 12 ภพจากราศีเรามาดูกันนะคะว่า ดวงชะตาค่ะต้นปีเลยนะคะ ในช่วงวันที่ 1 มกราคมถึง 15 มกราคม ปี 2568 ดวงชะตาของคุณเป็นอย่างไรค่ะ เริ่มต้นจากตำแหน่งที่ 1 ก่อนละกันนะคะตำแหน่งที่ 1 ค่ะ ตัวตนคุณนะเป็น 1 เหรียญค่ะ แสดงว่าเปิดปีใหม่มาเนี่ยชาวราศีเมษเตรียมพร้อมรับฟังข่าวดีค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน จะมีข่าวดีอะไรบางอย่างที่เรารอคอยอยู่ สิ่งที่คุณติดตามสิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณแบบมันเป็นสิ่งที่เรารอมานานแล้วและยังไม่เกิดผลลัพธ์ต้นปีเนี่ยจะมีเรื่องราวดีๆจะมีข่าวดีโดยเฉพาะทิศทางในเรื่องของการเงินโชคลาภความสำเร็จหรือลู่ทางอะไรบางอย่างในเรื่องของรายรับรายได้จะเกิดขึ้นเรียกได้ว่าเตรียมพร้อมรับฟังข่าวดีตั้งแต่ต้นปีได้เลยนะคะสำหรับชาวราศีเมษค่ะตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำเป็นไพ่9ถ้วยมี1ดาบตำแหน่งเรื่องการเดินทางการสื่อสารแดนไกลเป็น The Star ตำแหน่งความสำเร็จเป็น6ดาบแสดงว่าชาวราศีเมษคะให้มั่นใจตัวเองนะคะแต่ในขณะเดียวกันค่ะความมั่นใจของคุณเนี่ยมีขีดนะแต่ทีนี้ต้องแบบเปิดใจรับฟังหน่อยละกันค่ะเปิดใจรับฟังคำแนะนำของคนใกล้ตัวเอามาปรับเปลี่ยนแก้ไขอะไรบางอย่างเพราะ The Star มาแล้วนะคะใครที่กำลังติดต่อเรื่องงานใครที่กำลังรอข่าวดีจากแดนไกลปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือไม่ก็เปิดใจรับฟังนำสิ่งเหล่านั้นมาปรับสิ่งที่เป็นอยู่เพื่อให้ดีเพิ่มมากขึ้น The Star มาแล้วค่ะแค่เปิดใจรับแล้วตัดสินใจด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์จะทำให้คุณได้รับโอกาสที่ดีจะมีข่าวดีเรื่องการงานเกิดขึ้นปรับแก้ไขบางเรื่อง The Star มาแล้วค่ะคุณจะเป็นที่จับตามองของทุกคนเรียกได้ว่าไม่ว่าจะหยิบจับทำอะไรก็ตามค่ะดวงค่อนข้างโดดเด่นทีเดียวนะคะในเรื่องของการกระทำนะดวงเปิดทางนะคะเรื่องงานนะเรื่องของการเงินหน่อยค่ะ4ดาบมาอาจจะมีเรื่องของรายรับที่เรารออะไรบางอย่างอยู่แนะนำนะคะว่าหากคุณรอเงินช่องทางใดอยู่ติดตามหน่อยละกันค่ะเพราะถ้าติดตามแนวทางคุณจะได้คุณจะนิ่งเฉยไม่ได้หากว่าใครรอในเรื่องของเงินลูกหนี้หรือเป็นเงินที่เราควรได้รับเป็นเงินโบนัสหรือเป็นเงินอะไรที่มันควรจะเป็นเงินปันผลที่มันจะเข้ามาต้นปีค่ะติดตามหน่อยนะคะเฉยๆไม่ได้เรื่อยๆไม่ได้ถ้าติดตาม มันจะมีรายรับก้อนใหญ่เข้ามาหรืออาจจะเป็นในลักษณะของการแลกเปลี่ยนทรัพย์ที่มีอยู่เพราะ The Sun มาในตำแหน่งเสียแต่มันหมายถึงเป็นการซื้อขายอสังหาที่ดินบ้านที่อยู่อาศัยหรือใครเป็นนายหน้าที่คุณต้องคอยติดต่อในเรื่องของงานการเงินหรือโอกาสช่องทางต่างๆจะมีเรื่องการแลกเปลี่ยน active ตัวเองหน่อยนะคะต้นปีเนี่ยกระฉับกระเฉงหน่อยค่ะเพราะว่าข่าวดีเรื่องการเงินมันจะมาแบบหลั่งไหลเลยนะคะเรียกได้ว่าต้นปีเนี่ยให้คุณตื่นตัวให้คุณกระตือรือร้นในเรื่องของรายรับและรายได้ในขณะเดียวกันก็ต้องวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะจะมีโชคลาภการเงินอะไรบางอย่างแต่ก็มีรายจ่ายรอจ่อคิวก้อนใหญ่อยู่เหมือนกันบริหารจัดการดีๆค่ะจะเป็นเรื่องของที่ดินจะเป็นเรื่องของการวางแผนจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนสิ่งที่เป็นอยู่อาจจะเป็นเรื่องของการวางแผนอะไรในอนาคตด้านการต่อยอดด้านการเงินก็ได้นะคะเป็นข่าวดีนะดวงเปิดทางทั้งเรื่องของการงานและการเงินและที่สำคัญจะมีโชคด้านการเงินค่ะความรักคนมีคู่เพียง10ไม้เท้าค่ะช่วงนี้เหมือนหนักๆใจ มีอะไรที่คุยกันแล้วดูมีอึดอัดต้องแบกรับภาระต้องแบกรับความรู้สึกเอาเป็นว่าค่อยๆคุยกันด้วยความใจเย็นเจรจากันด้วยความนุ่มนวลนะคะจะทำให้ที่ทางความรักเนี่ยมันลงตัวมากขึ้นหรืออะไรก็ตามที่ต้องรับผิดชอบร่วมกันก็วางแผนค่ะว่าเราจะต้องจัดสรรกันอย่างไรเพื่อให้เกิดความลงตัวนะคะคนโสดค่ะพบใครบางคนเข้ามาแสดงออกในเรื่องความรู้สึกต่างๆและอาจจะเข้ามาคอยช่วยคุณในเรื่องของการเงินนะคะมาติดต่อคุณเรื่องงานเข้ามาแสดงออกด้านความรู้สึกดีคุณอาจจะเปิดใจนะคะในการเรียนรู้ความรู้สึกด้านความสัมพันธ์ที่ดีที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็ได้นะคะเรียนรู้ได้นะคะเปิดใจได้นะคะต้นปีนี้จะเจอใครบางคนนะ สิ่งที่ควรระวังค่ะสุขภาพร่างกายระวังสุขภาพร่างกายหน่อยนะมันมีสีดาบมานะคะระวังในเรื่องของสุขภาพร่างกายการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอวางแผนจัดสรรในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆให้ลงตัวอาจจะเหนื่อยในเรื่องการเดินทางหน่อยนะคะช่วงนี้อาจจะหมายถึงว่าไปเดินทางท่องเที่ยวปีใหม่มากลับมาอาจจะมีความอ่อนล้าอ่อนเพลียเพราะฉะนั้นก็วางแผนเรื่องงานเรื่องเงินให้ลงตัวแล้วกันค่ะอาจารย์มองว่าเปิดปีใหม่มาคุณก็มีข่าวดีเรื่องงานเรื่องเงินแต่ก็ต้องจัดสรรในเรื่องต่างๆให้ลงตัวโดยเฉพาะค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะและก็เรื่องของความสัมพันธ์ของคนมีคู่พูดคุยกันใจเย็นๆวางแผนในสิ่งต่างร่วมกันนะคะและนี่คือดวงชะตาของคุณนะคะใส่ใจเรื่องสุขภาพนิดนึงค่ะฝากนิดนึงค่ะในเรื่องการกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรักนะคะแล้วกลับมาพบกับอาจารย์ได้ใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ